ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆครับ
อย่าลืมนะครับ สัปดาห์หน้าแล้วนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพ
สิบสามถึงสิบแปด ตุลาคมนี้
ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด อโศกนะครับ
นะฮะ
ไปง่ายมาก
มามาง่ายครับบี
นะ
ที เอส อโศกก็ได้มาได้ เอ็ม
อ่ะ
อาร์ ที ก็มาได้ลงสถานีสุขุมวิท
ถูกต้อง
จัดเต็มความอร่อยเหมือนเดิมไม่มีผิดพลาดเลยนะฮะ
ฮะ
และจริง ๆ แล้วนะฮะพี่น้องชาว Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่อโศกเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มาได้เลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไปทานข้าวกันอยู่แล้วที่
ใช
ใช่
นั่น
ใช่ครับ
่
จริง ๆ เป็นที่ที่เขาใช้ฝากท้องกันอยู่นะฮะ
ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ที่นั่นแล้วก็คนก็ชอบกันมาก แต่คราวนี้ท่านจะมีความสุขเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
ฮะ
จากเดิมที่เคยมี เพราะว่าครัวคุณต๋อยยกทัพครั้งนี้ก็จัดไปเต็มเพียบเหมือนเดิม
นะฮะ
ครับ
จะมีความอร่อยไปอยู่ที่นั่นกันนะฮะเราจัดกันตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบแปด ให้มากันเยอะๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านสามารถโหลดแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ
Shopee
ใช่ครับ
สามารถเช็คข้อมูลรวมถึงสั่งอาหารและส่งถึงท่านในเขตกรุงเทพและปริมณฑลได้ครับ
อ่า
ใช่ครับ
สามารถทำได้เช่นนั้นเลยนะครับ
ครับผมนะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดกากบาทไว้เลย
ครับ ครับ
นะถ้ามีปฏิทินกากบาทไว้แต่ถ้าไม่มีก็โน้ตเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือ สิบสามถึงสิบแปด เท่านั้น
ห้ามพลาดสิบสามถึงสิบแปด
ห้ามพลาด
ตุลาคมนี้นะคุณผู้ชม
นะฮะ
แต่ถ้าเกิดวันนี้อยากจะทานอะไรอร่อยๆที่มันแบบ
โอ้โห
สบายๆหน่อยวันนี้จะ
สดชื่นหน่อย
ไฮโซ
มาสอน
อากาศ
หน่อย
จะมาสอนอะไรที่มันไฮโซหน่อย Frozen Kiwi Margarita ครับ
แบบนี้ต้องกินอะไรฮะ อืม ว้า
นี่
ย
อะไรนะ
เอาอีกครั้ง
Frozen
Frozen
ผิด
Kiwi Margarita
Kiwi Margarita
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านประธานท่านท่านประธานพูดอะสำเนียงยังไม่ค่อย
ครับ
ใช่
ใช่
อ๋อ
ออกไปทางแบบติดอังกฤษฝรั่งเศส
ใช่
มันต้องแบบคนที่มีเกาะส่วนตัวเนี่ย
ถ้าเป็นอังกฤษอังกฤษอังกฤษแบบนี้ต้องพูดอย่างนี้ฮะ
Frozen Kiwi Margarita
ท่านผู้ชมครับ
ผมผมไม่อยากยืนใกล้มันอ่ะคุณคุณไปเถอะ
ท่านผู้ชม ลืมมันไปเลย
ผม รังเกียจมันอ่ะเออ
มาฟังส่วนผสมก่อนครับ
มา
นี่อะไร
นี่ฮะกีวีหกผล
ครับ
น้ำองุ่นเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยหรือครึ่งถ้วย
ครับ
น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะน้ำเชื่อมสักสี่ช้อนโต๊ะน้ำแข็งสักสี่ถ้วย กีวีนะฮะกีวีฝานมามะนาวซีกและเกลือสำหรับตกแต่งด้วยเตรียมให้พร้อมวิธีทำคุณก็
ครับ
ทำไง
เริ่มครับใช้มะนาวซีกทาไปบริเวณปากแก้วให้ทั่วครับอ่ะปากแก้วแก้วอยู่นี่แก้วอยู่นี่แก้วนี่ทาปาก
นี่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 
มาการิ
แก้วอย่างนี้
มันแก้วนี่แก้วมาการิต้านะครับ
ต้า
นะฮะ
มาการิต้าใช้แก้วสั้น
เป็นลักษณะเขาใช้มะนาวเนี่ยทาก่อน
นะ อ่าหลังจากนั้นนะครับเมื่อทาจนทั่วให้มันฉ่ำๆแฉะๆนิดนึงคว่ำปากแก้วลง
ครับ ลงไปใน
ชุบกับเกลือ
เกลือ
พูดง่ายๆว่าที่ทาเพื่อให้เกลือมันติดนั่นเอง
พักไว้
ใช
อ่ามันจะได้มีรส
่
ใช่
เปรี้ยวและเค็ม
แล้วเขาบอกให้พักพักไว้นะฮะ
นะอ่าอ่าขยี้ขยี้มานิดนึงให้มันติดแล้วก็พักทิ้งไว้ทั้งวันทิ้งไว้งั้นเลย
ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้นเทกีวีที่หั่นชิ้นพร้อมน้ำมะนาวและน้ำองุ่นปั้นรวมกันเราวัดตวงไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่
นะ
นี่คือหกนี่คือ
นะโอ้หยิบอะไรก็หกตกตลอดนะฮะ
นี่คือหกผลใช่ไหมฮะ
หกผลครับ
หกผลนะครับกีวี
หกผลตามสูตรนี้เลย
แล้วก็มีน้ำมะนาวนะครับ
น้ำมะนาวตามสูตรที่บอกไว้นะครับ
ครับผม นี่ครับ
นี่แล้วก็น้ำเชื่อม
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวครับ
นี่น้ำมะนาว
อื
แล้วก็น้ำเชื่อม
นะครับ น้ำเชื่อมนะ
ม
ครับผม
ครับ
เยี่ยม
แล้วก็น้ำองุ่น
อ
ครับผม
สักครู่นะฮะ
นะฮะใ
ครับ
ืม
ส่ลงไปให้หมดนะครับ
นี่ฮะน้ำเชื่อมต้องใส่ลงไป
นะครับนี
นี่ค่รับ
นี่ใส่ลงไปให้หมด
แล้วก็ตามด้วย
น้ำองุ่น
นะ แล้วก็น้ำองุ่นนะครับ
น้ำองุ่น อันนี้มันจะเป็นเรื่องดีมากสำหรับท่านที่ได้รับกระเช้าดอกไม้บ่อยๆนะกระเช้าผลไม้ไม่ใช่กระเช้าดอกไม้ประทานโทษครับ
ฮะ
ครับ
แล้วก็มันจะมีกีวีติดเข้ามาเต็มเลยท่านบางทีไม่รู้จะทำอะไรเอามาทำนี่ฮะ
ฮะ ฮะ
เออ
ครับ
หลังจากนั้นใส่น้ำแข็งตามที่เตรียมไว้ด้วยนะครับ
อ่าโอเค
นี่เลยใส่น้ำแข็งตามที่เตรียมไว้ตรงนี้
อย่าอย่าลาด
เดี๋ยวขออนุญาต
ครับผม
ครับ
หนูขออนุญาตเอาน้ำเอาน้ำ
เอาน้ำออกเอาน้ำ
ออกนิด
ออกก่อนเพราะ
ออกครับผม
นึงนะฮะ
น้ำแข็งมัน
ได
ได้ครั้บได้ครับ
อ่า
อันนี้เป็นความละเอียดรอบคอบนะครับ
อันนี้สูตรนี้ทานได้ประมาณสัก สามสี่ คนนะ
อ๋อเหรอฮะ
อุ้ยหก
เพราะว่า
หกคนนี่ที่บ้านผมทานสิบแปดคนเลยครับ
โอ้
โอ้
ย
จิบกันคนละ
อันนั้น
มันก็
จิบ
ที่บ้าน
จิบ
เลยเนี่ย
มันก็
ฮะจิบฮะใช่
มันก็ได้กับคนละหยดสองหยด
ที่บ้าน คนละจิบใช่ไหมฮะ
จิบคนละจิบฮะที่บ้าน
อ่ะ
เสร็จแล้วก็ปั่นนะฮะ
ที่บ้าน
ปั่นไปเรื่อยๆๆๆๆๆนะครับรวมกันให้มันค่อนข้างละเอียดยิบๆเลย นี่ นี่ให้มันละเอียดละเอียดละเอียดนะฮะ โอเคละเอียดแล้วมั้ง
ได้ครับ
ได้แล้วแหละ
ได้แล้วครับ
โอเคโอเค
อันนี้ไม่ใช่ละเอียดแล้วนะฮะอันนี้จะเลยละเอียด
ละเอียดละ
อันนี้จะ
แล้ว
โอเค
ป่นแล้ว
นะครับ
โอเค
นี่ฮะแล้วก็นำแก้วที่เราได้ได้ได้คว่ำไว้ตรงนี้
อ่ะ
ตรง
นี่นะครับ
หงายขึ้น
เกลือนะ
นี่นี่
มา
ครับโอ
นะฮะมันจะมีเกลือติด้มาแล้วเห็นไหมฮะ
อ่ะเสร็จเรียบร้อยก็เทลงไปในแก้วโดยอย่าให้โดนปากแก้ว
ติดมา เสร็จแล้ว นี่ครับ
อ่า
นะเดี๋ยวเราจิบจะได้มีเปรี้ยวมีคงมีเค็มครบถ้วนนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
อ่ะในขณะที่เทผมจะบอกประโยชน์นิดนึงนะครับกีวีอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดอย่างเช่นมีวิตามิน A มีวิตามิน
ครับ
C E K บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก บี เก้า แคลเซียมเหล็กแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมโซเดียมนะฮะสังกะสีโอ้โหมีเยอะมากแมงกานีสนะฮะมีครบเลยนะฮะจัดเป็นผลไม้มี
คุณอร่อย
วิตามินสูงมาก
อันนี้อร่อยมากเลย
การทานกีวีเพียงหนึ่งลูกนะครับหรือปริมาณเขาเรียกว่าสักหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งขีดอย่างเงี้ยนะ
โอ้โหอร่อยมาก
จะทำให้ร่างกายได้รับวิตามินซีมากถึงร้อยละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันและนอกจากนี้ยังประกอบไปด้วยโอเมก้าสามอีกด้วยซึ่งเป็นกรดไขมันที่จำเป็นอย่างมากสำหรับร่างกายและร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้นี่คือประโยชน์ของกีวีนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยกินหรือไม่อยากกินกีวีกินบ้างนะฮะแต่
อร่อยจริงๆ นะ ไม่ต้องไม่ต้อง ผมผมผมพูดตรงๆเลย
ยังไงฮะยังไงรสชาติเป็นยังไงฮะท่านประธาน
ผมไม่เคยชอบกีวีเลย
นะฮะ
แต่อันนี้อร่อยจริงๆ
อร่อย
เอออันเนี้ยอร่อยอ่า
อร่อย
ไม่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 เทเท
พี่กินอันนี้เถอะพี่กินอันนี้
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เขาจะเทออก
อ่าเราก็ต้องทำบ้าง
อ๋อ
มันอร่อยจริงๆท่านผู้
ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่อร่อย
ชม
ในขณะที่เราดื่มฉลอง
อร่อยเลยอ่ะ
และมีเกลือด้วย
อร่อยไหม
อืม
นี่ฮะบ่ายๆแบบนี้นะผมบอกเลยนะ
เออคุณลองเด็กคุณลองเด็ก
ความชื่นใจของมะนาว
อือหือ
แล้วก็เกลือเค็มๆแล้วก็กีวีที่ไฮวิตามินมากมายก่ายกองแบบนี้
หนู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 ทำเก่งนะเนาะ
เก่งมาก
ใช่ครับผมครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นเลยทำขายก็ซื้อนะครับ
เราชนฉลองกันนิดนึงเพราะว่าเราจะมีงานครัวคุณต๋อย
ยกทัพ
ยกครับ
สิบสาม
สัปดาห์หน้าสิบสามถึงสิบแปด ตุลาคมนะครับต้องไปไม่ว่าจะไปด้วย บี ที เอส ก็ลงสถานีอโศก เอ็ม อาร์ ที สถานีสุขุมวิทจัดเต็มนะ
ศูนย์การค้าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดอโศก
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
อร่อย มาแล้วครับช่วงนี้นะฮะช่วงที่แบบโอ้โหยั่วยวนจิตใจท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นแฟนๆรายการครัวคุณต๋อยน้ำพริกปลาสลิดนางงามมาแล้วอันนี้ของผมเองนะฮะควบคุมการผลิตเองดูแลเองนะครับโดยคนผลิตเรียกว่าโฮมเมดนะฮะทำการแบบชนิดเรียกว่า ฝีมือล้วนๆเลยคุณผู้ชมนี่ฮะเมื่อเป็นกระป๋องแบบนี้นะครับมีสองรสชาติเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากนะครับน้ำหนักเฉพาะนะฮะน้ำพริกปลาสลิดข้างในสองร้อยแปดสิบกรัม คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าก่อนที่ปลาสลิดจะมาทอดเป็นแบบนี้เวลาซื้อมากิโลกรัมละตอนนี้ก็ถือว่าแพงขึ้นเยอะนะครับสองร้อยบาทเมื่อทอดแล้วได้เพียงแค่หนึ่งขีดครึ่งนะฮะแต่นี่สองขีดกับแปดสิบกรัมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ปลาสลิดมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมกระป๋องละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามกระป๋องนะครับราคาแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทส่งฟรีทั่วไทยโทรทันทีหนึ่งสองสามห้านะครับย้ำหนึ่งสองสามห้าหรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที นะครับเวลาทอดนะฮะมีหลาย step คุณดูสิน่ารับประทานขนาดไหนนี่อันนี้ก็กรอบเลยนะครับถ้าจะได้แบบนี้เนี่ยต้องใช้แบบนี้ประมาณแปดกระจาดถึงจะได้แบบนี้หนึ่งกระจาดนะฮะเมื่อเปิดออกมานี่สภาพเป็นแบบนี้ไม่ใส่ผงชูรส
Okay.
ไม่ใส่สารกันบูดนะครับ
Okay.
ที่สำคัญเราใส่เนื้อปลาสลิดเป็นชิ้นๆด้วยนะให้มันแตกต่างไปเลยเวลาคุณรับประทานปั๊บ นอกจากได้ความอร่อยแล้วคุณยังได้เคี้ยวเนื้อปลาสลิดเป็นชิ้นๆนะครับเราคัดสรรวัสดุอย่างดีปลาสลิดใช้ไซส์แบบจัมโบ้ไม่ใช่ว่า มาถ่ายให้ดูแล้วมาคัดนะครับอันนี้ทำมานานแสนนานนะฮะทำมาประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วเพราะฉะนั้นคุณภาพเหมือนเดิมทุกประการ
Okay.
มีอย.นะครับมีการบรรจุอย่างถูกต้องทุกประการเน้นความสะอาดคุณดูนี่นะมีฝาปิดอลูมิเนียมแบบชัดเจนมีอายุอยู่ได้หกเดือนทั้งๆที่ไม่ได้ใส่สารกันบูดใครสนใจวันนี้กระป๋องละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามกระป๋องนะครับราคาแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทส่งฟรีทั่วไทย เก็บเงินปลายทางก็ได้โดยที่ไม่ได้ชาร์จเงินอะไรเพิ่มโทรทันทีหนึ่งสองสามห้านะครับย้ำหนึ่งสองสามห้าหรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที นะครับแอทณวัฒน์หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอบอกได้เลยว่าใครที่เคยรับประทานรีบซื้อซ้ำด่วนก่อนที่ผมจะขึ้นราคานะครับและถ้าใครยังไม่เคยทานต้องสั่งวันนี้โทรทันทีหนึ่งสองสามห้าหรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที แอท ณวัฒน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ด่วนบอกเลยรับประกันความอร่อยโดยคุณณวัฒน์คุณดูที่ฝากระป๋องเป็นหลักได้เลยสุดยอด ครัวคุณต๋อย